ดูดวงชาวราศีเมถุน พ้นวันที่หกกันยา ดุกว่าเสืออีก ดวงเนี้ย ครับผมเขาเรียกว่าใครกลั่นแกล้งมาเองคิดผิดคนแล้ว เล่นผิดคนแล้ว เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับชาวราศีเมถุน โอ้โห ดุกว่าเสืออีกบอกให้ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ดุกว่าเสือ ดวงชะตายิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ครับผมดวงชะตาท่านขาขึ้นนั่นเอง นะผมแต่ตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งเดวิล นะผมไพ่ตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะผมก็เรียกว่าโดนอีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาเสือก็ล้มได้นะ นะครับเสือก็ล้มได้นะครับเพราะฉะนั้นเสือท่านก็ต้องเก็บเขี้ยวเล็บเอาไว้นะไม่ใช่ดุอาละวาดออกมาไล่กัดคนไปทั่วงั้นไม่ได้นะ นะครับเสือก็ล้มได้เพราะฉะนั้นไอ้คนที่จะรอท่านล้มอยู่ มันรออยู่มันรอดูอยู่เมื่อไหร่มันจะล้มสักทีวะ นะผมเพราะอะไรเพราะมันตกตำแหน่งเดวิล ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตานะผมเขาก็อยากอยากให้ท่านล้ม ถามว่าเขาท่านไปทำอะไรเขาไว้ไม่มีไม่เคยทำมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็คงไม่มี นะผมแต่มันตกตำแหน่งอิจฉาไงนะผมกลัวท่านได้ดีกลัวท่านรวยกลัวท่านเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี นะผม The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิด แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น สิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม พระราชาแห่งเหรียญตกตำแหน่งความมั่นคงมั่งคั่งแปลว่าอะไรครับผมแปลว่าดวงชะตาของท่านรอจังหวะอยู่ รอจังหวะที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีอภิมาเศรษฐีเงินล้าน อย่าดูถูกตัวเองครับบางคนชอบดูถูกตัวเอง ผมไม่มีทางหรอกอาจารย์ ไม่มีทางรวยแล้ว ครับผมแม่บ้านถูพื้นอยู่รางวัลที่หนึ่งไปแล้ว นะครับผมยามถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้วนะครับยกมือไหว้แล้วตอนนี้หมอซันต้องยกมือไหว้แล้วสวัสดีครับท่านพี่ยามนะครับอาเซีย นะครับผมคนเราไม่แน่นอนนะครับผมออกข่าวหน้าหนึ่งไปแล้ว นะครับผม เพราะฉะนั้นคนเรามันไม่แน่นอนเราเอามาเป็นตัวอย่างได้ว่าเออชีวิตคนเราไม่แน่นอนนะบทมันจะรวยมันก็รวยนะ นะครับผมในตำราเขียนว่าซาซวยหลักขม นะครับผมก็เรียกว่าซวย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 แล้วก็พุ่งเลยนะพุ่งเป็นเศรษฐีแล้วพอเป็นเศรษฐีปุ๊บเหลิง เหลิงลืมเก็บเงินนะครับเห็นได้เยอะแยะนะนะในละครในหนัง นะครับผมตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะ นะครับรวยไม่เก็บเงินเสร็จนะครับมันไม่รวยไปตลอดชีวิตอะ แต่ดวงท่านมันดุกว่าเสือ บทมันจะขึ้นนะมันเป็นเศรษฐีนะครับ แต่บทมันจะลงมันเป็นหมาเนี่ย <laughs> ขออนุญาตขำนิดนึง นะบทจะลงมันเป็นหมา นะผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำยังไงครับผมเราก็ต้องทำจิตใจให้เราพอดีเสือจำศีลน่ะนะผมนะไม่พูดเยอะพูดเยอะไปทำไมใครมาเล่นงานเราเราก็จัดเลยแบบเสือจัดแบบเสือไม่พูดอ่ะไม่ต้องพูดอ่ะ นะพูดแล้วพูดทำไมกินเลย จบเลย นะครับเรื่องราวเล่นลับก็เล่นเรื่องราวเล่นลับเลยเล่นไสยศาสตร์เลยนะผมไม่ต้องรอพูดพูดเล่นของพูดไม่จริงของจริงไม่พูดนะเขาทำเลยนะ นะครับผมเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะจ๊ะนะครับชาวราศีเมถุน ครับผมให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะครับผมดวงนี้จะเปิดพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีขอทำนายว่าดวงชะตานี้ดุมาก นะครับดุนี่คือตัวดวงท่านดุนะใครเข้ามายุ่งกับท่านกลั่นแกล้งท่านพังนะครับผมหมายถึงอย่างนี้ไม่ใช่ดวงท่านดุแล้วโดนโดนจัดหนักไม่ใช่อย่างนั้น ครับใครมากลั่นแกล้งท่านระวังให้ดีเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับราศีเมถุน ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker นะครับท้ายคลิปราศีเมถุนจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาชาวราศีเมถุน ประจำเดือนนี้ เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมถุนจะได้ทบทวนชีวิตตัวเองอย่างจริงจัง เหมือนคนที่เดินทางมาถึงสี่แยก และต้องเลือกว่าจะไปทางใดต่อ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้น อาจทำให้รู้สึกทั้งตื่นเต้นและกังวลในเวลาเดียวกัน แต่หากมองลึกลงไป ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามา กลับเป็นโอกาสที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และสร้างทางเลือกที่น่าสนใจให้กับชีวิต ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนจะต้องใช้ความสามารถในการสื่อสารและการจัดการอย่างเต็มที่ คุณอาจพบเจอโครงการใหม่ๆ หรืองานที่ต้องอาศัยการประสานงานกับหลายฝ่าย ซึ่งในตอนแรกอาจทำให้รู้สึกว่าภาระมากเกินไป แต่หากคุณสามารถวางระบบการทำงานให้ชัดเจน และเรียนรู้ที่จะมอบหมายงานให้ถูกคน งานทั้งหมดจะไหลลื่นขึ้น บางคนอาจได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาที่เห็นความพยายามและความตั้งใจของคุณมาตลอด เหมือนนักเรียนที่สอบผ่านบททดสอบสำคัญ และได้รับรางวัลตอบแทน คุณอาจถูกเสนอชื่อให้ทำงานที่ใหญ่ขึ้น ได้รับตำแหน่งใหม่ หรือถูกมอบหมายหน้าที่สำคัญที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษของคุณอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องความเข้าใจผิดในที่ทำงาน หากมีการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน อาจเกิดความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ ได้ อย่างเช่น คุณอาจได้รับอีเมลจากหัวหน้าที่มีคำสั่งกำกวม แล้วเพื่อนร่วมงานตีความไปอีกทางหนึ่ง ทำให้เกิดความวุ่นวาย ดังนั้นควรตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนก่อนลงมือ และอย่าลืมบันทึกหลักฐานการทำงานไว้เสมอ สำหรับคนที่กำลังหางานใหม่ เดือนนี้เป็นช่วงที่ประตูหลายบานเริ่มเปิดออก คุณอาจได้รับการติดต่อกลับจากบริษัทที่เคยยื่นใบสมัครไป หรือได้รับการแนะนำจากเพื่อนหรือคนรู้จักให้ลองสมัครในตำแหน่งที่ตรงกับความสามารถมากขึ้น สิ่งสำคัญคือ อย่าปล่อยโอกาสหลุดมือ แม้ว่าจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมเต็มร้อย เพราะโอกาสที่มาตอนนี้เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ในอนาคต โดยรวมการงานของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้คือ การก้าวเข้าสู่สนามที่ใหญ่กว่า ต้องรับผิดชอบมากขึ้น แต่ก็มาพร้อมโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง ด้านการเงินเดือนนี้เป็นเหมือนการเดินอยู่บนสะพานไม้ที่มีช่องโหว่และแผ่นไม้แข็งแรงปะปนกัน บางช่วงคุณอาจรู้สึกว่ามีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากค่าตอบแทนพิเศษ โบนัส หรือรายได้เสริมที่ทำไว้ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด เช่น ค่าใช้จ่ายเรื่องบ้าน รถ หรือการช่วยเหลือครอบครัว อย่างเช่น บางคนอาจตั้งใจว่าจะเก็บเงินไว้สำหรับการลงทุน แต่จู่ๆมีเรื่องจำเป็นที่ต้องซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านทำให้เงินก้อนนั้นหายไปอย่างรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เพียงแต่เป็นการเตือนให้คุณจัดลำดับความสำคัญของการใช้เงินให้ดีขึ้น สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ควรระมัดระวังเรื่องการลงทุน คุณอาจได้รับข้อเสนอที่ดูน่าสนใจ แต่หากยังไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วน การตัดสินใจที่รีบร้อนอาจกลายเป็นการขาดทุนได้ อย่างไรก็ตาม หากคุณเลือกลงทุนในสิ่งที่ตนเองถนัดและมีความรู้เพียงพอ ก็มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ด้านการเก็บออม เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่คุณเริ่มวางแผนใหม่ หากก่อนหน้านี้คุณเก็บเงินอย่างไม่เป็นระบบ เดือนนี้ควรจัดสรรบัญชีให้ชัดเจน เช่น แบ่งเป็นกองทุนสำหรับใช้จ่ายประจำวัน กองทุนสำหรับเก็บระยะยาว และกองทุนฉุกเฉิน การทำแบบนี้จะช่วยลดความกังวลเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน โดยรวมแล้วการเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ยังคงหมุนเวียนได้ แต่ต้องใช้ความรอบคอบมากขึ้น คุณจะเห็นภาพชัดว่าการใช้จ่ายแต่ละครั้งส่งผลต่อแผนชีวิตในอนาคตอย่างไร ความรัก คนโสด สำหรับชาวราศีเมถุนที่ยังโสด เดือนนี้เป็นช่วงที่เสน่ห์ของคุณโดดเด่นกว่าปกติ คุณอาจได้พบเจอคนใหม่ๆ จากการทำงาน กิจกรรม หรือแม้แต่การเข้าร่วมงานสังคมเล็กๆ เหมือนคนที่ไม่เคยคิดว่าจะได้รู้จักกัน แต่กลับเป็นคนที่เข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรง อย่างเช่น คุณอาจถูกชวนไปงานเลี้ยงเพื่อนเก่า และได้พบใครบางคนที่พูดคุยกันแล้วรู้สึกคลิกอย่างประหลาด ความสัมพันธ์อาจเริ่มต้นจากการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆและค่อยๆพัฒนาเป็นความผูกพัน หากคุณเปิดใจและไม่รีบเร่งเกินไป เดือนนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความรักครั้งใหม่ที่สดใส อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องความคาดหวังสูงเกินไป หากคุณคาดหวังว่าคนใหม่ต้องสมบูรณ์แบบในทุกด้าน อาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า เพราะในความเป็นจริง ไม่มีใครที่ตรงตามภาพฝันทั้งหมด คนมีคู่สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องใส่ใจเรื่องการสื่อสารกับคนรักมากเป็นพิเศษ ความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆอาจบานปลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ อย่างเช่น คุณอาจตั้งใจทำงานหนักเพื่อสร้างอนาคต แต่คู่รักกลับมองว่าคุณละเลยความรู้สึกของเขา สิ่งเหล่านี้ต้องแก้ไขด้วยการพูดคุยและอธิบายอย่างตรงไปตรงมา ในอีกด้านหนึ่ง ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักในเดือนนี้ ก็มีโอกาสพัฒนาไปสู่ความมั่นคง หากทั้งสองฝ่ายหันหน้ามาใส่ใจกันมากขึ้น บางคู่ที่คบกันมานาน อาจเริ่มพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงาน การสร้างครอบครัว หรือการวางแผนทางการเงินร่วมกัน หากมองในภาพรวม ความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ เปรียบเสมือนต้นไม้ที่ต้องการน้ำและแสงแดดพอดี หากใส่ใจอย่างเหมาะสม ความสัมพันธ์จะเติบโตแข็งแรง แต่หากละเลยหรือดูแลเกินพอดี อาจทำให้ต้นไม้ไม่เติบโตตามที่หวัง บทสรุปภาพรวม เดือนนี้ชาวราศีเมถุนกำลังยืนอยู่ที่จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต ทางด้านการงาน การเงิน และความรัก ทุกอย่างเหมือนจะเข้ามาในเวลาเดียวกันทำให้คุณต้องเรียนรู้ที่จะปรับสมดุล และจัดการกับหลายสิ่งพร้อมกัน การงานมีโอกาสเติบโตและได้รับความไว้วางใจมากขึ้น แต่ก็มาพร้อมความรับผิดชอบที่ใหญ่กว่า การเงินยังคงหมุนเวียนได้ดี แต่ต้องวางแผนและควบคุมการใช้จ่ายมากขึ้น ส่วนความรักไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ ก็มีเรื่องราวที่ให้หัวใจได้เรียนรู้ ทั้งการเริ่มต้นใหม่ และการปรับความเข้าใจ หากเปรียบชีวิตในเดือนนี้เหมือนการเดินทาง คุณคือผู้ที่ต้องขับรถบนถนนที่ทั้งตรงและคดเคี้ยวในเวลาเดียวกัน หากรู้จักชะลอเมื่อถึงทางโค้ง และเร่งเมื่อเจอทางโล่ง คุณจะไปถึงปลายทางอย่างมั่นคงและสวยงาม
ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ประจำเดือนนี้ เดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนในหลายด้านของชีวิต แม้บางครั้งจะรู้สึกสับสนหรือไม่แน่ใจ แต่โดยรวมแล้วเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสพัฒนาตัวเอง และก้าวผ่านอุปสรรคได้ด้วยความคิดสร้างสรรค์และความยืดหยุ่นตามสไตล์ของคุณ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนอาจต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ที่ทำให้คุณต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว งานที่เคยทำแบบเดิมอาจไม่สามารถตอบโจทย์ได้อีกต่อไป มีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายโปรเจกต์ที่ซับซ้อน หรือเกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบที่สูงขึ้น แต่ด้วยความฉลาดไหวพริบและการสื่อสารที่ดีของคุณ คุณจะสามารถจัดการกับงานเหล่านี้ได้อย่างราบรื่น ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานด้านการตลาด เดือนนี้อาจมีโครงการสำคัญที่ต้องประสานงานกับหลายฝ่าย ทั้งการออกแบบแคมเปญ การจัดสรรงบประมาณ หรือการเจรจาข้อตกลงกับลูกค้า ซึ่งคุณจะพบว่าการใช้แนวคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการปรับตัว เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม เดือนนี้ยังเตือนให้ระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจเกิดความเข้าใจผิด การพูดหรือเขียนคำพูดเพียงเล็กน้อย อาจสร้างความตึงเครียดกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าได้ หากต้องการหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด ควรตรวจสอบข้อมูลก่อนส่งต่อ และพยายามฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างให้รอบด้าน ผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำงานอิสระ จะพบว่าเดือนนี้เป็นโอกาสดีในการขยายเครือข่ายทางธุรกิจ มีคนเข้ามาแนะนำโอกาสใหม่ๆ หรือมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจเข้ามาให้พิจารณา แต่คุณต้องพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ อย่าตัดสินใจเพียงเพราะความตื่นเต้น หรือความคิดที่อยากเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ด้านการเงิน เรื่องการเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ค่อนข้างผสมปนเปกัน มีทั้งช่วงที่รู้สึกมั่นคง และช่วงที่อาจต้องวางแผนอย่างรอบคอบ การใช้จ่ายที่ไม่ระวัง อาจทำให้คุณรู้สึกตึงเครียดในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนหรือการซื้อของที่มีมูลค่าสูง ควรชั่งน้ำหนักให้ดีก่อนตัดสินใจ ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังวางแผนซื้ออุปกรณ์ทำงานใหม่ หรืออยากลงทุนในหุ้นหรือสินทรัพย์ใด ๆ เดือนนี้เหมาะที่จะทำการบ้านศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่ไว้ใจได้ การวางแผนการเงินให้รอบคอบ จะช่วยให้คุณรักษาความมั่นคงได้ นอกจากนี้เดือนนี้ยังเปิดโอกาสให้คุณหารายได้เสริมที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานหลัก เช่น งานออนไลน์ งานฟรีแลนซ์ หรือการขายของที่คุณถนัด ซึ่งอาจช่วยลดความกังวลทางการเงินและสร้างความมั่นใจได้มากขึ้น การวางแผนรายรับรายจ่ายล่วงหน้า และการตั้งเป้าหมายการออมเงิน จะช่วยคุณจัดการกับค่าใช้จ่ายอย่างเป็นระบบ สำหรับผู้ที่มีภาระหนี้สิน เดือนนี้ควรระมัดระวังการยืมเงินหรือการใช้บัตรเครดิตอย่างเกินจำเป็น การจัดทำงบประมาณและตารางชำระหนี้จะช่วยให้คุณควบคุมสถานการณ์ได้ดี และลดความกังวลเรื่องการเงินลง ด้านความรัก เรื่องความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ มีทั้งความสดใสและความท้าทาย ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นคนโสดหรือมีคู่สำหรับคนโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพบเจอคนใหม่ คุณอาจพบคนที่น่าสนใจผ่านงานสังคม งานอดิเรก หรือเพื่อนสนิทที่แนะนำให้รู้จัก การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ คุณควรแสดงความจริงใจ และพร้อมที่จะรับฟังความคิดและความรู้สึกของอีกฝ่าย ตัวอย่างเช่น คุณอาจไปร่วมกิจกรรม กลุ่มหรือเวิร์กช็อปที่คุณสนใจ และได้พบกับคนที่มีไลฟ์สไตล์หรือความสนใจใกล้เคียงกัน การสนทนาที่เปิดใจและไม่เร่งรัด จะช่วยให้ความสัมพันธ์เริ่มต้นด้วยความมั่นคงและน่าสนใจ สำหรับผู้ที่มีคู่ เดือนนี้คุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์ต้องการการปรับตัวทั้งสองฝ่าย การสื่อสารและการเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งสำคัญ คุณอาจมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าคู่ของคุณไม่เข้าใจความคิดหรือความรู้สึกของคุณ การแบ่งเวลาในการพูดคุยอย่างจริงจัง การฟังและการให้โอกาสการแก้ไขปัญหา จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความมั่นคงมากขึ้น เดือนนี้ยังแนะนำให้ชาวราศีเมถุน ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ในครอบครัวและเพื่อนสนิท การแสดงความห่วงใยและแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์และสร้างพลังบวกให้กับคุณ โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีเมถุน จะต้องใช้ความยืดหยุ่น ความฉลาดไหวพริบ และความสามารถในการสื่อสารให้เต็มที่ การวางแผนล่วงหน้า และการตัดสินใจอย่างรอบคอบ จะช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายได้อย่างมั่นใจ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ในงาน การจัดการเงินอย่างมีระบบ และการดูแลความสัมพันธ์ทั้งเรื่องรักและมิตรภาพ จะทำให้คุณมีความสุข และก้าวผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่น แม้จะมีความท้าทายและความซับซ้อนในหลายด้าน แต่ด้วยความสามารถในการปรับตัว และความคิดเชิงบวกของคุณ ชาวราศีเมถุนสามารถเปลี่ยนสิ่งที่ยากลำบากให้กลายเป็นโอกาสในการเติบโต เรียนรู้และสร้างความสำเร็จได้ เดือนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้สำรวจตัวเอง ปรับปรุงสิ่งที่จำเป็น และสร้างความมั่นคงทั้งด้านการงาน การเงินและความรักได้อย่างชัดเจน
ชาวราศีเมถุนในเดือนนี้จะพบกับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง และโอกาสใหม่ๆ ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก ความรู้สึกของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างซับซ้อน บางครั้งรู้สึกตื่นเต้น และกระตือรือร้น แต่บางครั้งก็อาจรู้สึกสับสน ไม่แน่ใจในทิศทางของตัวเอง การรู้จักกันลำดับความสำคัญ และใช้เหตุผลควบคู่กับสัญชาตญาณจะช่วยให้คุณผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่น ด้านการงาน เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีเมถุนจะต้องรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ในการทำงาน โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การวางแผน หรือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น หรือมีโอกาสถูกเสนอไอเดียให้ทำโปรเจกต์ใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อน การทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมจะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเดือนนี้คุณมีแนวโน้มที่จะเจอความขัดแย้งจากความเห็นที่แตกต่าง การสื่อสารอย่างชัดเจน และการตั้งใจฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะช่วยลดความเข้าใจผิด และสร้างความร่วมมือได้ดี ช่วงต้นเดือนอาจพบว่ามีแรงกดดันจากหัวหน้างานหรือผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า คุณอาจรู้สึกว่าต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่หากคุณจัดการเวลาและวางแผนอย่างเป็นระบบ จะสามารถใช้โอกาสนี้สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองได้ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสายการตลาด เดือนนี้อาจมีโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องคิดแผนการโฆษณาใหม่ หรือการจัดแคมเปญที่ซับซ้อน การใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ อย่างมั่นใจ จะช่วยให้คุณโดดเด่นในสายงานของตัวเอง หากคุณทำงานในสายบริการลูกค้า เดือนนี้จะต้องเจอกับลูกค้าที่มีความต้องการสูง คุณอาจต้องใช้ทักษะการเจรจาและการจัดการปัญหาเฉพาะหน้าให้ราบรื่น ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ค่อนข้างมีความผันผวน คุณอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา ทั้งเรื่องสุขภาพ การซ่อมแซมบ้าน หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว การวางแผนการเงินจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก การทำบัญชีรายรับรายจ่าย และการตั้งงบประมาณสำหรับเรื่องจำเป็น จะช่วยให้คุณไม่ตกอยู่ในสถานการณ์กดดัน อย่างไรก็ตาม เดือนนี้ยังเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างรายได้เสริม หากคุณมีไอเดียหรือความสามารถพิเศษ อาจลองทำงานพาร์ทไทม์ งานออนไลน์ หรือการลงทุนที่คุณเข้าใจอย่างรอบคอบ แต่ต้องระวังการตัดสินใจทางการเงินที่เกิดจากอารมณ์ หรือความอยากได้ของชั่วคราว เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาตามมา ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังวางแผนซื้อสิ่งของชิ้นใหญ่ เช่นรถยนต์ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า เดือนนี้คุณเลื่อนการตัดสินใจ หรือรอจังหวะที่เหมาะสม เพราะมีแนวโน้มที่จะเกิดค่าใช้จ่ายแฝง หรือส่วนลดที่เปลี่ยนแปลงไป การลงทุนในหุ้น หรือสินทรัพย์เสี่ยง ควรทำด้วยความรอบคอบ ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ ด้านความรัก คนโสด ชาวราศีเมถุนที่ยังโสดในเดือนนี้ จะมีโอกาสพบคนใหม่ๆ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่แน่นอน ต้องใช้เวลาในการสังเกต และทำความเข้าใจอีกฝ่ายอย่างรอบคอบ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณอาจมีบุคลิกที่แตกต่างจากคนในอดีตทำให้เกิดความตื่นเต้นและความท้าทาย แต่ก็ต้องระวังการตัดสินใจเร็วเกินไป เพราะมีแนวโน้มที่จะรู้สึกสนใจ เพราะความตื่นเต้นชั่วคราวมากกว่าความเข้ากันจริง ๆ ตัวอย่างเช่น คุณอาจเจอเพื่อนใหม่ผ่านงานอดิเรกหรือกิจกรรมกลุ่ม คนคนนั้นอาจมีมุมมองชีวิตที่น่าสนใจทำให้คุณรู้สึกถูกดึงดูด แต่ในขณะเดียวกัน ความแตกต่างในความคิดหรือเป้าหมายชีวิต อาจทำให้คุณต้องใช้เวลาปรับตัว คนมีคู่สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่ เดือนนี้อาจพบความท้าทายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ บางครั้งคุณและคู่ของคุณอาจสื่อสารกันไม่ตรงกันทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความไม่พอใจเล็กๆน้อยๆ การตั้งใจฟังและพยายามเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายเป็นสิ่งสำคัญ หากมีความขัดแย้งเกิดขึ้น แนะนำให้ใช้เวลาพูดคุยและหาทางออกด้วยเหตุผลและความอบอุ่น ตัวอย่างเช่น หากคุณและคู่มีแผนการเดินทาง หรือทำโปรเจกต์ร่วมกัน เดือนนี้อาจเจอความล่าช้า หรือข้อจำกัดที่ทำให้เกิดความเครียด แต่ถ้าคุณมองเป็นโอกาสในการปรับความเข้าใจ และวางแผนร่วมกัน จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้น แนวทางในการปรับตัวและคำแนะนำ หนึ่ง. การวางแผนและจัดลำดับความสำคัญ เดือนนี้คุณจะต้องรับผิดชอบหลายเรื่องพร้อมกัน การทำ To Do List หรือวางแผนรายวันจะช่วยให้คุณไม่พลาดสิ่งสำคัญ สอง. การสื่อสารที่ชัดเจน ทั้งในงานและความสัมพันธ์ การพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา และฟังความคิดเห็นของผู้อื่นจะช่วยลดความเข้าใจผิด สาม. การจัดการอารมณ์ เดือนนี้มีแนวโน้มที่จะเกิดความเครียดจากหลายด้าน ฝึกการหายใจ ทำสมาธิหรือออกกำลังกายเพื่อคลายความตึงเครียด สี่. การใช้จ่ายอย่างรอบคอบ จัดงบประมาณและวางแผนการเงินให้รอบคอบ เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาทางการเงิน ห้า. การเปิดใจต่อความรัก ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือมีคู่ การเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลง จะทำให้ความสัมพันธ์เติบโตและมั่นคง สรุปแล้ว เดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับโอกาสและความท้าทายทั้งในเรื่องงาน การเงิน และความรัก การมีสติ รู้จักวางแผนและปรับตัวตามสถานการณ์ จะช่วยให้คุณผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างมั่นคงและก้าวหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การให้ความสำคัญกับการสื่อสาร และการวางแผนทางการเงิน จะช่วยให้ทุกด้านของชีวิตราบรื่น การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ อาจนำไปสู่ความสำเร็จและความสุขระยะยาว หากคุณสามารถรักษาสมดุลระหว่างความคิดและความรู้สึกได้ ความท้าทายและโอกาสในเดือนนี้ ถือเป็นบททดสอบที่จะช่วยให้ชาวราศีเมถุน เติบโตทางด้านอารมณ์และสติปัญญาทำให้คุณสามารถจัดการกับชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเมื่อผ่านเดือนนี้ไป คุณจะพบว่าตัวเองแข็งแรงและมีความมั่นใจมากขึ้นในการเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ในอนาคต
ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนประจำเดือนนี้ เดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบว่าชีวิตของพวกเขามีความเคลื่อนไหวและพลวัตสูงกว่าช่วงก่อนหน้า สิ่งต่างๆรอบตัวจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่หลากหลาย ทั้งในเรื่องงาน การเงิน และความสัมพันธ์ทำให้พวกเขาจำเป็นต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว และตระหนักถึงความสำคัญของการจัดลำดับความสำคัญในชีวิต การตัดสินใจในเดือนนี้จะต้องรอบคอบ และพิจารณาผลลัพธ์ในระยะยาว มากกว่าการมองเพียงแค่ผลประโยชน์ระยะสั้น ด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุน จะต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ การทำงานอาจไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ทั้งหมด และบางครั้งอาจเกิดความสับสน หรือความเข้าใจผิดระหว่างเพื่อนร่วมงาน แต่หากสามารถใช้ความสามารถในการปรับตัว และสื่อสารได้อย่างชัดเจน พวกเขาจะสามารถผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้อย่างราบรื่น ตัวอย่างเช่น การประชุมสำคัญในที่ทำงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลงวาระกระทันหันทำให้ชาวราศีเมถุนต้องปรับแนวทางการนำเสนอ หรือต้องเสนอไอเดียใหม่อย่างทันเวลา คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถปรับตัวได้ดี จะมีโอกาสโดดเด่น และได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชา และยังเป็นโอกาสให้ได้แสดงความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เดือนนี้ยังเหมาะสำหรับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการฝึกอบรมเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับงาน เพราะความรู้และทักษะที่เพิ่มขึ้นจะช่วยให้ชาวราศีเมถุน สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อย่างมั่นใจ การติดต่อประสานงานกับผู้ร่วมงาน และการสร้างเครือข่ายก็จะเป็นสิ่งสำคัญ หากสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา จะช่วยทำให้การทำงานลื่นไหลมากขึ้น ในด้านการเงิน เดือนนี้ชาวราศีเมถุน อาจพบว่าต้องจัดการค่าใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง การวางแผนด้านการเงินเป็นสิ่งสำคัญ เพราะรายจ่ายบางอย่างอาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด หากไม่ระมัดระวังอาจทำให้เกิดความตึงตัวในงบประมาณได้ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทาง การซ่อมแซม หรือการลงทุนในโครงการส่วนตัว การติดตามรายรับและรายจ่ายอย่างใกล้ชิด จะช่วยให้สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ตัวอย่างเช่น ชาวราศีเมถุนอาจต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งในการซ่อมแซมบ้านหรืออุปกรณ์สำนักงานที่ชำรุด ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ หากมีการวางแผนล่วงหน้า และกันเงินสำรองไว้ จะช่วยลดความกังวล และทำให้สามารถบริหารเงินได้อย่างมั่นคง เดือนนี้ยังเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการพิจารณาการลงทุนระยะยาว แต่ควรศึกษาและวิเคราะห์ให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง อาจทำให้เกิดความกังวลใจ หากต้องการลงทุน ควรเลือกทางเลือกที่มั่นคง และมีข้อมูลสนับสนุนเพียงพอ และควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจตามความรู้สึกชั่วขณะ ในด้านความรักสำหรับคนโสด เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพบเจอผู้คนใหม่ๆ การเข้าสังคมและกิจกรรมต่างๆ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เพราะความรู้สึกอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เร็ว ชาวราศีเมถุนที่ใจร้อนหรือรีบเร่ง อาจพลาดโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง ตัวอย่างเช่น หากชาวราศีเมถุนพบคนที่สนใจในงานสังคม หรือกิจกรรมกลุ่ม ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และสังเกตพฤติกรรมอย่างรอบคอบ การให้ความสำคัญกับการสื่อสาร และความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง สำหรับผู้ที่มีคู่แล้วเดือนนี้อาจต้องใส่ใจกับความรู้สึกของอีกฝ่ายให้มากขึ้น การสื่อสารและการแสดงความห่วงใยจะช่วยป้องกันความเข้าใจผิด หรือความตึงเครียดได้ การวางแผนกิจกรรมร่วมกัน เช่นการไปท่องเที่ยวสั้นๆ หรือทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกัน จะช่วยสร้างความใกล้ชิดและความอบอุ่นให้กับความสัมพันธ์ ตัวอย่างเช่น คู่รักชาวราศีเมถุน อาจมีความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับการใช้เวลาว่าง หรือการจัดการเรื่องการเงิน การพูดคุยอย่างเปิดใจ และยอมรับความคิดเห็นของกันและกัน จะช่วยให้สามารถหาทางออกที่เหมาะสมร่วมกันได้ ความรักในเดือนนี้จึงเน้นไปที่การสร้างความเข้าใจ และการปรับตัวระหว่างกันมากกว่าการตัดสินใจใหญ่ โดยรวมเดือนนี้ชาวราศีเมถุนควรใช้ความสามารถในการปรับตัว และความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งในเรื่องงาน การเงินและความรัก การวางแผนและการสื่อสารอย่างรอบคอบ จะช่วยให้สามารถผ่านอุปสรรคและความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นใจ
ชาวราศีเมถุนที่สามารถจัดการเวลาและจัดลำดับความสำคัญได้ดี จะพบว่าชีวิตเดือนนี้เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก แม้จะมีความท้าทายเข้ามาเป็นระยะ แต่หากสามารถรักษาความสงบ และใช้เหตุผลในการตัดสินใจ จะสามารถสร้างความสำเร็จและความสุขได้อย่างยั่งยืน สรุปได้ว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมถุน จะต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายอย่างต่อเนื่อง แต่ก็เป็นโอกาสให้พวกเขาได้แสดงความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ และการปรับตัว การจัดการด้านการเงินอย่างรอบคอบ การสื่อสารอย่างชัดเจนในการทำงาน และการใส่ใจความสัมพันธ์ ทั้งกับคนโสดและคู่รัก จะช่วยให้ชาวราศีเมถุน สามารถผ่านเดือนนี้ไปได้ด้วยความมั่นใจและความสุข